ลาดอกนางเอ้ย คันผู้อื่นตายเป็นข้าวเขียวคือเทาอ้ายก็บ่ก้มหน้าเกี่ยว คันเจ้าตายเป็นข้าวมัดก้าแถมหญ้าสิค่อยเล็ม คันแม่นเล็มก็เล็มบ่ได้สิหากระบุงมาหูดใส่ คันแม่นหูดก็หูดบ่ได้สินอนกลิ้งเกือกเอาดอกนางเอ้ย
ครับผมเพิ่นว่าต้นไม้ใหญ่บ่มีผีสาวผู้ดีบ่มีสู้ธรณีสิอกแตกผีแต่แหกเปิดไก่ต้มหนีไปส่วนปูตาเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายดอนควายเผือกใส่ใหญ่แล้วก็ควายดำนี่ถือว่าแต่ละตัวนี่หนาซ้ำกันกับรถถังพี่น้องมื้อนี้ถือว่าผู้ใดพลาดมื้อนี้ถือว่าโอ้เสียดายมากๆเลยเพราะว่าราคาแต่ละแต่ละตัวมื้อนี้ถือว่าช่วงบุญกฐินเราสิขายถือใส่บุญกฐินแล้วก็ขายถือใส่พี่น้องเฮาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำให้ซื้อไปเก็บไว้หลังจากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วราคาก็สิอัพทันทีพี่น้องครับผมอ่ะไปพอกับเจ้าของควายไอ้ต้นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ไอ้ต้นมีจักรายการครับมื้อนี้
มื้อนี้มีหกรายการครับพ่อเลี้ยง
มีหกรายการเอาครับผมมื้อนี้เบิ่งรายการแรกเลยพี่น้องครับผมอันนี้เราเป็นควายสายใดนี่แม่นี่
แม่นี่เป็นสายเพชรอุดรนะครับผม
แม่สายเพชรอุดร
แม่นครับผม
ครับผมสูงหลายปานใดครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกโอ้ยยาวมีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ครับผม มีลูกติดมาตัวหนึ่งครับ เป็นลูกโก้เมืองเพชรครับ ได้สิบหกวัน
ครับผมลูกได้สิบหกมือแม่ลูกแม่พี่น้องควายน้อยสิบหกมือจังไดมันคือตะคักเนี่ยลูกโก้เมืองเพชร
แม่นครับ ปานคุ้ยเดือนเลยครับ
โอ้ยควายบ่ทันได้พ่อเดือนเดี๋ยวจังเบิ่งลูกก็ได้พี่น้องให้เบิ่งคร่าวๆประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่ผู้แม่นี่ได้ลูกมาจากโตแล้วครับ
ลูกตัวที่สามในท้อง เอ้ยลูกตัวที่สามเหรอครับ
อ๋อตัวนี้ตัวที่สาม
แม่นครับ
ตัวที่สี่สิไปเนาะเป็นควายสายเพชรอุดรเอาฟังราคาเบิ่งกันนะราคาว่าจังได
ตัวที่สี่พ้องสิบ ครับ ราคานี่เปิดไว้หาหมื่นแปดพันบาทเลยครับพ่อเลี้ยง
ห้าหมื่นแปดพันครับผม ห้าหมื่นแปดพันบัดที่นี่ช่องทางการติดต่อนะครับผม
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับ
ครับ
Facebook พี พี Farm คนนี้วอคอนแก่นสองครับ
ครับผมอ่ะพี่น้องครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่หากหลังจากเข้าหูช่องทางการติดต่อหูจักเสื้อสายแล้วว่าควายตัวนี้เป็นลูกผู้ใดเป็นมาจังใดพี่น้องควายตัวนี้เป็นควายเผือกควายดอนได้ลูกมาตัวที่สามแล้วพี่น้องตัวที่สี่สิไปแต่ว่าลูกตอนนี้เพิ่งได้สิบหกมือเด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับ แมนครับผมเป็นลูก
กับลูกโกเมืองเพชรพร้อม
แมนครับ
เป็นลูกตัวผู้
ครับผม
ครับผมความงามนี่ให้พี่น้องมาเห็นน้ำกันรับรองวันนี้บอกกับราคาเนี่ย
แมนครับ
เบื้องลำคิงแล้วพี่น้องหนาขนาดเด้ควายตัวนี้หนา
นานาครับ
หนาพี่น้องควายดอนไล่ร้อยนี่หายากได้หอยต้น
แมนครับพ่อเลี้ยง
คือคือจังสี่ก็สิบาหายากคำว่ามันมีอยู่ดอกแต่ว่าราคานี่นะ <laughs> ราคาหาหมื่นแปดพันนี่มันบ่มีความหมายนั่นนะครับผมส่วนมากก็มีแต่หลักแปดหลักเก้านังควายดอนร้อยนี่เอาที่นี่
แมนครับ แมนครับพ่อเลี้ยงได้ ได้มาถือเขาก็แบ่งปันไปถือๆเลยครับผม
ครับ ครับผมโอ้ยขอบคุณพี่น้องครับผมขอบคุณหอยตัวที่มาแบ่งพี่แบ่งน้องเขาบัดที่นี่มาเบิ่งด้านท้ายเด้อพี่น้องกับหางเด้อเล็บก็งามงาม
แมนครับเรียบบ่ได้ตบได้แต่ง
ลูกเก่งพี่น้องควายน้อยเพิ่งได้สิบหกมือหนึงครับผมท้ายผู้แม่กับหางแม่กับคักขนาดเลยพูดอ่ะเต็มไงครับผมไม่เห็นตัวแท้รับรองว่าหนีบ่ออกดอกพวกนะครับผมลูกเก่งขนาดพี่น้องลูกโก้เมืองเพชรแม่นี่ก็บ่ธรรมดาความหนานี่ได้สัตว์ได้ส่วนพอเลี้ยงผู้เม่งอยากให้พี่น้องมาเอาไปพัฒนาต่อบัดที่นี่สิฝากพี่น้องน้อยนึงว่าระวังขวัญตกสวงกับกับขวัญขวัญยุงยุงข้าวแตกแล้วก็ขวัญเขาเรียกว่าขวัญแว่นพญาเด้อพี่น้องเด้อกับขวัญกาเสร็จศพอยู่ใกล้เคียงกันให้พี่น้องเบิ่งให้ดีนะครับผมหลอดที่นี่ควายตัวนี้ความสูงได้พี่น้องความหนาได้บัดที่นี่มาเบิ่งด้านหน้าเบิ่งกันหอยต้น
ครับผม
เขาพี่น้องครับผมขันเบ้าตามเกณฑ์นี่ เขาตัวนี้เกือบสิเป็นเขาคันชิ่งพุ่นเด้คันเว้าดีๆพี่น้องครับผมถือว่าสูสีเลยน้อยนึงแหละพ่อเลี้ยงภูเม็งก็คิดว่าน่าจะเป็นเขาคันชิ่งว่าเป็นเขาอุ้มบาทดอกพี่น้องครับผมเป็นเขาคันชิ่งอยู่ดอกตัวนี้ครับผมสีแสดงว่าเราเราไปนอนน้ำน้ำแดงมาเหรอ
แม่นครับผม
ครับ เพราะว่าข้างหน้านี่ขาวจานพานอยู่
แม่นครับ
บอกซื่อๆพี่น้องครับผมขันผู้ใดซื้อไปให้นอนน้ำจากอาทิตย์หนึ่งเนาะขัดผิวดีๆสิออกมาขาวจานพานเลยเด้
แม่นครับแป๊บเดียว
เบิ้งลูกเราก็ได้เลยครับผมเบิ้งเอิกบักพร้าวบาดนี่เอาครับผมเอิกบักพร้าวไงเล็บงามพี่น้องครับผมนี่แหละได้สัตว์ได้ส่วน
เล็บบ่ได้แต่งเลยครับควายตัวนี้เล็บยังแบบว่า
โอ้ย ครับ คัน
บ่บ่เคยแต่งมาเลยครับเล็บนี่
เล็บบ่เคยแต่งมาเลยตั้งแต่เกิด
แม่นครับแม่นครับผม
แม่พี่น้องครับควายตัวนี้ตั้งแต่เกิดบ่เคยแต่งเล็บเลยคักขนาดเลยราคาที่ห้อยโต๊ดเปิดไว้คือห้าหมื่นแปดพันบาท
แม่นครับพ่อเลี้ยง
โอ้ยพี่น้องครับผมพอเลี้ยง
ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรคือเก่าเลยครับ
ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรคือเก่าพี่น้องครับผมโอ้ยคักขนาดพี่น้องราคานี่หาไซบ่ได้ดอกห้อยโต๊ดเนาะ
ราคานี่ก็ต่อได้อีกเลยครับ
ยังต่อได้อีกอยู่
แม่นครับผม
ผาดตัวพี่น้องครับผมยังให้ต่อรองอีกหลังปีเล็บเสียบอยู่แม่ค่อยแม่นี่ไหม
แม่นครับ
โอ้ยบังบังเงาหู
ขนาดออกลูกแล้วก็บ่ยุบได้ครับพ่อเลี้ยง
เนาะครับผมใส่รถถังเอาบอกง่ายๆพี่น้องครับผมรับรองว่าบ่ตกแต่สั่งคือรถถังดอกพี่น้องครับผมกับฝากพี่น้องไปรถเดี๋ยวครับผมผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมราคานี่หาใส่บ่ได้จากห้อยโต๊ดราคาโลโก้ห้อยโต๊ดนี่เป็นสัญลักษณ์แห่งแห่งความถือของแท้เลยครับผมเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม
แม่นครับ ครับผม
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่ง
ครับผมพ่อเลี้ยง
ครับผมอันนี้เรามีซื้อซื้อเราซื้อว่างั้นก่อน
น้องเขียวครับ
ซื้อน้องเขียว
<laughs>
โอ้ยซื้อมวนก็พอเลี้ยงผู้เม่งนะขนาดพอเลี้ยงผู้เม่งซื้อจุ่มยังบ่เบาสู้มูฟัง
<laughs>
<laughs> เอาครับผมควายตัวนี้เป็นควายสายใดห้อยโต๊ด
ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรครับพ่อเลี้ยง
สายเพชรอุดร
ครับผม
โอ้ยบ่มีหม่องฟิวเลยน้องเขียว
ท้องได้หกเดือนแล้วเลยครับ
ท้องได้หกเดือน
แม่นครับผม
ครับผมท้องกับผู้ใดบัดนี้
ท้องกับเบิ่มพระลานครับผม
ท้องกับเบิ่มพันล้านแล้วสูงหลายปานใดครับ
ร้อยสี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบ
แม่นครับ
ได้ลูกมาจากโตแล้ว
ได้ลูกมาตัวที่สองด้วยครับผม
ลูกมาโตที่สอง รับประกันท้อง
ประกันท้องครับ
ครับผมตรวจท้องเรียบร้อย
แม่นครับผม
ครับผมราคาเดียบัดนี้
ราคานี่ เอาถึกๆได้ครับพ่อเลี้ยง
ครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
โอ้ยของแท้พี่น้องเป็นจังไดบัดนี้ครับผมถือคักถือแน่เลยพี่น้องครับผมสูงร้อยสี่สิบราคาสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับผม
แม่นครับประกันท้องประกันตำหนิ
ครับประกันท้องประกันตำหนิรับรองว่า เอฟ ซี สิโทรมาถามพ่อเลี้ยงภูเม็งทันทีเลยว่าอันพ่อเลี้ยงสิถามแนวห้อยต้นคือขายถือแท้ตัวนั้นมันเป็นจังไดรับรองว่าบ่มีตำหนิสิเบิ่งตำหนิให้เลยว่าขายถือๆจังสิว่าตำหนิมันอยู่หม่องใดมันมีบ่คือขายถือแท้เท่านั้น
แม่นครับ นาๆครับ
ครับผมบัดที่นี่ความสูงสูงร้อยสี่สิบเป็นสายเพชรอุดรเอาครับผมมาเบิ่งไล่คางพี่น้องด้านคางบัดนี้เบิ่งดูน้องเขียวเรามีตำหนิบ่สิถามพี่ถามน้องเฮาเบิ่งบ่
ครับ บ่มีอย่างเลยครับบีบกับบ่บุบครับพ่อเลี้ยง
ครับรับประกันตำหนิเลยดีครับเนี่ย
แม่นครับ
เอาคือต้องขายถือแท้บัดนี้
<laughs> ได้มาถือกับแบ่งไปถือๆเลยครับมื้อนี้
ปา ดพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้น้องเขียวเด้อพี่น้องเด้อครับผมความสูงเราสูงร้อยสี่สิบเป็นสายเพชรอุดรท้องกับ
แม่นครับ เบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านได้หกเดือน
แม่นครับผม
รับประกันท้องรับประกันตำหนิ
แม่นครับ
ครับผมขันมีตำหนินี่ยินดีขึ้นเงินพี่น้องบ่มีตำหนิขาทกขาถอนนี่บ่มี
แม่นครับ คันบ่ท้องนี่แถมเงินอีกหมื่นหนึ่งครับผม
ครับผมปาดพี่น้องครับผมขันบ่ท้องแถมเงินอีกหมื่นหนึ่งพี่น้องถือว่าพี่น้องมาพ่อของถือแล้วพี่น้องครับผม คักขนาดได้ควายแม่นี่บ่มีหม่องฟิวเลย
แมนครับบีบบ่บุบครับไทยนี่สวดเลยครับ
นะครับผมกระดูก ครับ กระดูกซี่โครงจับสูง
แมนครับ
ท้ายเต็มเลยเอามาเบิ่งด้านท้ายพี่น้องครับผมนี่แหละเขาว่ากระดูกซี่โครงจับสูงพี่น้องท้ายงามเลยล่ะบ่
ถ่ายบักนาวตัดครับบอกเลย
ครับท้ายมันเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อคำว่าท้ายบักนาวตัดนี่กับท้ายบานมันคนละอย่างเด้อพี่น้องครับผมอันนี้เขาเรียกว่าท้ายสมสัดสมทวนเนาะ
แมนครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เลยหางกระลำเลยเข้าเล็บเอาบัดที่นี่เบิ้งท้ายเบิ้งหลังแล้วบัดที่นี่มาเบิ้งเล็บอยาก
บอกเลยครับควายชุดนี้เล็บงามสุดโตเลยครับผม
ครับ มาเบิ้งเล็บดีๆพี่น้องบัดนี้ครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งกำลังหาว่าหม่องใดมันมีตำหนิบ่สันนี้พี่น้องเห็นเราขายถือพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ตกใจถือคักถือแน่พอเลย
ตาย
ว้าเล็บก็งามพี่น้องเล็บบ่ได้แต่งมาติครับนี่
บอครับบ่ได้แต่งเลยครับพ่อเลี้ยง
ครับเล็บก็บ่ได้แต่งพี่น้องควายตัวนี้โอ้ย
เดิม เดิมเดิม original ครับ
ครับก็ฝากพี่น้องไว้น้องเขียวถึงว่าแล้วนามสกุลปื้อๆก็ฮักเราได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมถึงเขียวนามสกุลปื้อๆคือเขาว่าตัวเนี่ยสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ราคานี่หาใส่บ่ได้พี่น้องครับผมก็ฝากแน่เด้อพี่น้องเด้อครับควายตัวนี้น่าซื้อน่าขายน่าไปหามาแวะเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งอันนี้เราเราซื้อมาจากไหนก่อนเนี่ย
ครับผม อันนี้ชื่อว่าน้องไอ้ครับ
ซื้อน้องไอ้ผู้ยพี่น้องน้องน้ำแข็งมันคือคักคือแน่แต่ว่าครับความสูงสูงหลายปานใดครับ
แมนครับ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบบวกครับพ่อเลี้ยง
สูงร้อยสี่สิบบวกครับผม
แมนครับ
เราเป็นควายสายใดหอยตัว
ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรครับบางอ้างเลยครับผม
มันคือหนาแห้งแต่แต่ละตัวเอามามือนี่มิแต่ใส่บิ๊กบิ๊กใส่หนาหนาเลยตัวนี้ครับผมบัดที่นี่ราคาเขาว่าไปหลายปานใดก่อน
หนาสุดยอดครับ ราคานี่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันเอาขันห้าหมื่นเจ็ดพันนี่มันต้องมีในทองเด้เนี่ย
ประกันท้องครับท้องได้แปดเดือนครับกับช้างอุด้ร
โอ ยถึงว่าพี่น้องครับผมท้องได้แปดเดือนแล้วท้องกับผู้ใดก่อนครับ
ตัวนี้ท้องกับช้างอุดรครับ
ท้องสร้างอุดรได้แปดเดือนถึงว่าพี่น้องมันสมน้ำสมเนื้อมากเลยพี่น้องครับผมเพราะว่าเบิงเบิงลำคิงแล้วเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้หนาได้หนาได้หางลามพีคที่สุดเลยควายตัวนี้ความหนานี่โอ้ยใส่รถถังเลยพี่น้องชุดนี้ถือว่าเก่งเนาะ
แมนครับพ่อเลี้ยง
ความหนาได้ พี่น้องครับผมมาเบิ่งด้านหน้าเด้อบัดนี้ให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งด้านหน้าเบิ่งหน้าเขาเบิ่งหัวว่าโหนกบ่เบิ่งอัตลักษณ์พี่น้องพวกเขานึกว่าสายอุทัยเขาเล่าน่ะเนาะ
แมนครับ
เขาไงพี่น้องครับผมหัวโหนกตางามเบิ่งแม่งกระบี่จับตาพวกน่ะครับผมอ่องข้อเราก็คักหอยโตด แม่พี่น้องเป็นควายสามอ่องพร้อมไหมครับผมเราเราได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องโอ้ได้ได้ถือว่าสดอยู่ได้นี่ลูกตัวที่สามนี่
แมนครับ แมนครับ
ครับผมก็ยังสามารถไปต่อได้ได้ความสูงนี่ก็เลยหลังกับเปเรียบเสียบอยู่โอ้ได้สัตว์ได้ส่วนหมดราคานี่แหละบางมันคักนะ
ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันวันดี
ห้าหมื่นเจ็ดพันต่อรองได้ครับ
ราคาห้าหมื่นเจ็ดพันต่อรองได้เอาจูงให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะมันโตใหญ่แห้งพอเลี้ยงพวกแม่งอยากให้อยากให้เห็นเล่าตอนเล่ายางพวกอ่ะพี่น้องโอ้ยบัดที่นี่เบิ่งท้ายพวกหางกะลาม
ใหญ่ครับ
หางหางนี่เลยเข่าเลยพี่น้องควายแม่นี่ก็เลย
หางเลยนะครับ
คน
หางเกือบจูดินเลยครับ
ครับ หางลามท้ายสวยท้ายงามพี่น้องครับผมนมยาว ขันเป็นคนนี่บ่เป็นตาเอาแต่ว่าขันควายนี่เป็นตาซื้อ <laughs> นมยาวๆเป็นนมหนูซิ่งนี่เขาเจ้าว่ามันเลี้ยงลูกดีมันส่งลูกดีครับผมให้ลูกให้น้ำนมลูกเก่งให้ลูกปีละโตพร้อมกันควายแบบนี้ครับผม
ครับ
ราคาเปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพัน
แม่นครับพ่อเลี้ยง
เอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ครับกับความสูงสูงร้อยสี่สิบบวก
แม่นครับ
นะครับผมเป็นควายสายเพชรอุดรท้องกับสร้างอุดรข้อใหญ่ไหล่กว้างแข้งขาเล็บได้เมิดเลยชุดเนี่ยครับผมฝากพี่น้องไว้ราคานี่หาซื้อไสบ่ได้นะครับผมคันพี่น้องไปพ่อยุตลาดนี่รับรองว่าบ่แม่นราคานี่
แม่นครับ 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 บ่ครับพ่อเลี้ยง
ครับ อันนี้ถือว่าเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องเขาเด้อครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับฝากรถนี่ถือว่าเก่งมากๆเลยตัวนี้ก็เลยเอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งควายทรงลูกพี่น้องชุดนี่ถือว่าคักขนาดเลยควายทรงลูกลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับไอ้ต้น
แม่นครับ ครับผม ลูกตัวเมียครับผม
ลูกตัวเมียลูกผู้ใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของช้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดรได้จักเดือนครับ
ลูกเพื่อนนี่ได้สี่เดือนครับพ่อเลี้ยง
ลูกตัวเมียได้สี่เดือน
แม่นครับ
ป๊าดลูกมาเก่งแต่ควายแม่นี่คือทรงลูกสะพ่อตอนที่ลูกกินนมอยู่ป่ะครับนี่
ลูกยังกินนมครับ แม่ก็ผสมแล้วครับ แม่ผสมได้ยี่สิบแปดมื้อ
ชุดซื้อสองรุ่นสาม
ไอแม่นครับพ่อเลี้ยง แต่ว่าผมอัลตราซาวด์แล้วมันกำลังสิเป็นไอ
กำลังสิเป็นก้อนกำลังสิเป็นโตแล้วอ๋อแสดงว่ามีโอกาสติดมากเลยบอกง่ายๆ
แม่นครับ แม่นครับมี แม่นครับมีสิบครับ หมอบอกว่าอีกสิบห้ามื้อไปซาวด์เพิ่มได้เลยครับ
โอ้ครับผมลูกเก่งเก่งพี่น้องควายแม่นี่แม่ควายทรงลูกเอาให้พี่น้องเบิ้งลูกคักๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอเดี๋ยวผู้เบ่งสะอ่อนลูกบ่เป็นหยังดอกพี่น้องครับผมเห็นแม่แต่ก็บ่เท่าไรดอกพี่น้องแต่ว่าเห็นลูกนี่คักขนาดเลยควายทรงลูกก็นี่แหละเขาเจ้าซื้อไปเข้าสนามเอาไปบอกว่าควายส่งลูกพี่น้องครับผมลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมแข้งขาเล็บงามควายสี่เดือนบรรทัดหลังตรงหัวโหนกข้อใหญ่
ครับ แม่นครับ
ควายน้อยตัวนี้บ่มีหม่องเบ้าบ่มีหม่องฟิวพี่น้องครับผมเอาคักขนาดละลูกอ่ะเพราะว่าลูกกำลังกินนม
แม่นครับ
นะครับผมบัด
แม่ก็สูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบลูกอยู่ในท้องตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่สองครับที่ผสมตอนนี้ครับ
ครับผมลูกตัวที่สองอันนี้ลูกแรกเลย
แม่นครับผม
แม่ความสูงสูงร้อยสี่สิบเสียดายควายเนาะ
ครับผม แม่นครับ
คือหมายถึงว่าเจ้าของเก่าเขาเจ้าปล่อยบ่ค่อยได้กินหญ้าได้กินแต่ฟางว่าซั่น
แม่นครับ
ราคาว่าไว้หลายปานใดครับชุดนี้
ราคาก็สิตกใจได้ครับ
ครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
แม่คือคักขึ้นแน่แต่พี่น้องนี่แหละครับว่าของดียุคแกมบ้าพี่น้องของแท้เลยควายตัวนี้เห็นมาจอยๆจังสี่บ่ธรรมดาได้ความยาวเราได้ที่นี่
แม่นครับ
ยาวได้เล็บดีเล็บงามหางลามลูกเก่งครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เลยเจ้าของเก่าเขาเจ้าบ่ค่อยมีเวลาครับผมเลยเอามาให้ห้อยตด
ครับ แม่แม่แม่ก็ผสมกับไอ้เก้าเจริญนะครับพ่อเลี้ยง
ครับ แม่ผสมกับเก่าเจริญไว้แล้วแต่ว่าเศร้าไว้ตรวจท้องแล้วเขาเจ้าก็ว่ามีโอกาสติดแล้วล่ะ
แม่นครับ แม่นครับตอนแรกกันเพิ่นบอกว่าเพิ่นทับได้เดือนหนึ่งผมเลยลองอัลตราซาวด์เบิ่งบัดนี้มาเบิ่งใบมันได้ยี่สิบแปดมื้อครับ
ครับผม ครับ โอ้ครับผมโอ้พี่น้องครับผมเบื้องหน้าเบื้องตากับว่าธรรมดาตัวเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ยหน้าสวยหน้างามตัวสั่นไหมเบื้องเขารู้ผลเขาตกขั้นซ้อนพร้อมพี่น้องโอ้ยดำปึ๊ด
ครับ เพิ่นก็มีเสียกกินจมูกน้อยนึงได้ครับ นิดเดียว
ครับ
ครับ นี่อยู่ข้างนี่ข้างเดียว
อืมครับผมบ่เกี่ยวกับพันธุกรรมหรอกเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับผมถือว่าเป็นควายทรงลูกพี่น้องครับผม
ครับ แต่บ่ได้กินหลายครับ กิน
ครับแล้วเราขาดน้ำเลี้ยงโอ้ยพี่น้องครับผมเบิ้งแม่เปียงพี่น้องครับผมอันตอนอันท้ายถ้ำอยู่นี่ผู้อื่นได้อาบน้ำหมดมีเล่าผู้เดียวบ่ได้อาบน้ำ
นิดเดียว แม่นครับ
<laughs> หักพิงอีหลี <laughs> คือจากเรานอนขี้ตมมาใหม่ๆนี่แหละพี่น้องครับผมต้องขอโทษขออภัยเบิ่งอาจสิบ่ดำคือหมูแต่ว่าควายตัวนี้ควายดำเมี่ยมเลย
แม่นครับ
ราคานี่คักขนาดพี่น้องครับผมราคาที่ห้อยโตเปิดไว้ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นครับพ่อเลี้ยง
โอ้ยสะอ่อนพี่น้องครับผมสะอ่อนของถืกๆเนาะคิดเห็นแต่เฮาเวลาเฮาไปหาน้ำตลาดนัดไม่จะถือพ่อค้าคนกลางเขากดราคา
แม่นครับ
ครับผมอันนี้เขาเอาจากห้อยโต๊ดพี่น้องครับผมบ่ต้องไปแล่นหาน้ำตลาดตลาดนงตลาดนัดเบิ่งโทรศัพท์อยู่บ้านก็ได้ควายงาม
ครับ ราคานี่ก็ต่อรองได้ครับพ่อเลี้ยงแล้วก็
ราคาก็ยังสามารถต่อรองได้ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านอีก
แม่นครับผม
อุ้ยครับสองร้อยกิโลเอากับฝากพี่น้องไว้เด้อผู้ใดสนใจอยากได้ควายชุดนี้พี่น้องครับผมชุดของดีราคาถูกเนี่ยครับผมให้โทรมาคุยกัน
ครับผม
อ่าโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งบาทนี่ครับผม
ครับ
อันนี้ควายสาวบ่ครับเนี่ย
สาวท้องแรกครับพ่อเลี้ยง
สาวทองแรกเราซื้อมาจากไหนนี่แม่นี่
อันนี้ชื่อว่าน้องอันกิฟซี่ครับ
ป้าดซื้อมวนแต่พี่น้อง อย่าเป็นทิฟฟี่ซื้อจิ๊บฟี่ประสันว่าโอ้ยซื้อฝรั่งเนาะครับผมหน้าตาเราก็คือคักคือแน่แต่พี่น้องครับผมบัดที่นี่ความสูงสูงหลายปานใดครับนี่
แม่นครับ ร้อยสี่สิบครับพ่อเลี้ยง
สูงร้อยสี่สิบ
แม่นครับ เป็นลูกสาวของก้าวเจริญ
ลูกสาวเก่าเจริญสูงร้อยสี่สิบบัดที่นี่สถานะท้องหรือบ่ท้อง
แม่นครับ ตัวนี้ท้องครับ ท้องกับสร้างอุดรได้แปดเดือนกว่าแล้วครับ
โอ้ท้องได้แปดเดือนกว่าแล้ว
แม่นครับพ่อเลี้ยง นมตั้งเต้าแล้วครับ
เอา ครับผมท้องได้แปดเดือนกว่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเอกสารครบใบหลอดครบ
บัดที่นี่ ครับความสูงสูงร้อยสี่สิบราคาเด้บัดนี้
ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทครับ
สามหมื่นแปดพันบาท โอ้ยพี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนชุดนี้ อี พี นี่พี่น้องครับผมแต่ละโตมีแต่โตหน้าหนาเลยใส่รถถังหมดทุกโต
แม่นครับ
เบิ้งตัวหนึ่งแล้วไปหมดไหมเนาะ
แม่นครับพ่อเลี้ยง
ครับผมตัวนี้ได้ความสูงได้เสื้อสายดีเพราะว่าเราเป็นลูกของเก่าเจริญ
แม่นครับ
ครับผมบัดที่นี่ทับกับสร้างอุดรไว้ได้แปดเดือน
ครับ
ถือว่าคักรับประกันทองเลยพี่น้อง
ประกันท้องครับ ประกันตำหนิ
ละ ครับราคาสามหมื่น
แปดพัน บาทครับ
แปดพันบาทครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งให้เราเว้าไม่กระเทียเราเราสิลืมราคาว่ามันเป็นราคาแท้บ่ก็ถือว่าเป็นราคาแท้อยู่พี่น้องเรายืนยันแล้วสามหมื่นแปดพันบาท
แม่นครับ
ลำคิงดีลำคิงหนานะครับผมเล็บงามควายตัวนี้ก็เลยได้สูงได้สด ถือว่าได้สดเป็นควายลูกแรกพี่น้อง
แม่นครับ
บาทที่นี่ให้พี่น้องไปเบิ้งด้านท้ายจักหน่อยเด้อบาทนี้เด้อครับผมเอาเบิ้งลำคิงเราไปเบิ้งด้านท้ายแล้วดูบาทนี้ว่าท้ายเป็นจังไดพี่น้องโอ้ยหางไม่ห้อยตัวมันคือสะอ่อนคักแท้
หางครับสุดยอดครับ
อ๋อ ว่าแม่นี่หางดีท้ายงามเด้อพี่น้องเด้อครับผมเต็มเป็นตาซื้อเดี๋ยวนี้ก็คือว่าให้เบิ้งหลายบ่ได้เพราะว่าอันนั้นมันย้อนหมดแล้วพี่น้องครับผมใกล้แล้วใกล้สิออกแล้ว
ใกล้สิออกแล้วครับ
ครับผมให้พี่น้องไปรุ่นเอารถเนี่ยซื้อไปไปรุ่นเลยว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับ ไม่ท้องไม่เอาตังค์ครับ
ครับเพราะว่าเล็บกับงามชุดนี้ตัวนี้พี่น้องครับผมหน้าเขาก็ถือว่าใส่ได้หัวกระโหนกพุ่นอ่ะปลายหูกับโอ้หักอยู่น้อยหนึ่งเนาะ
ครับ เบิ่งเขาเพิ่นเป็นหยังครับ แม่นครับ
ครับผมโอ้พี่น้องครับผมราคานี่หาซื้อบ่ได้เอาเป็นว่ากระฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับดีกว่าเราซื้อควายสาวเลยครับพ่อเลี้ยง
ครับ
กว่ามันสิทับติดจัก
แมนครับแมนแมนเพราะว่าขันซื้อ
ราคาพร้อมครับ
ขันซื้อควายน้อยไปขันซื้อควายสาวไปหนึ่งก็คือโอกาสที่เขาสิไปเลี้ยงขึ้นมาส่วนเขาสิทับอีกเนาะครับผม
แม่นครับ
เอาไปที่นี่เบิ้งเอิกบักพร้าวเราจังน้อยให้พี่น้องเขาเบิ้งกันนะช่วงข้อเนี่ยว่ามันใหญ่บ่ให้พี่น้องสังเกตเบิ้งว่าความหนานี่แหละ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เขียวเพิ่งเกิด เขียว เขียวคู่แรกครับเพิ่งขึ้น
ครับอ๋อ ฟันคู่แรกเพิ่งขึ้นพร้อม
แม่นครับ
โอ้ยพี่น้องครับผมเราเอาผัวตะน้อยซื้อๆดอกขันมาจังสันเนาะก็ฝากพี่น้องไว้ควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อความสูงได้ความสดได้นะครับผมแล้วก็รับประกันท้องพร้อมแล้วก็เรื่องราคานี่น่าซื้อมากหางลามพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ้งไห้แล้วพี่น้องครับผมประกันตำนี้ทุกรายการเลยของหอยตด
แม่นครับ
สามหมื่นแปดพัน บาทควายตัวนี้สายลูกเก้าเจริญนะครับทับกับสร้างอุดรไว้พี่น้องครับผมเรื่องขวัญพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ้งไห้เมื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมเล็บกะงามครับผมรับรองว่าบ่เป็นเล็บขบแน่นอนครับผมเล็บบ่แตกบ่เทิบนะครับผมอันนี้ใส่ได้ถือว่าเป็นเล็บกะลาตางามหัวโหนกดีตัวนี้กะพันบัดที่นี่เห็นอ้วนๆหนาๆจังสี่กินหัวอาหารเป็นบ่นี่
แม่นครับ แม่นครับ บ่ครับ รับประกันเลยครับควายอยู่นี่นี่เทอาหารใส่มันก็บ่สนใจเลยครับ
โอ้พี่น้องครับผมเนาะบอกง่ายๆพี่น้องครับผมมันกินหัวอาหารบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้องบ่ได้ไปเสียเงินซื้อหัวอาหารเพิ่มดอก
แม่นครับพ่อเลี้ยงธรรมชาติแม่นครับ
ว่าแต่มีหญ้า ครับเอาหญ้าอัดอย่างเดียวเลยครับผมเอาก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งอันนี้รายการสุดท้าย
ครับผม แม่นครับ
บัดที่นี่แม่นี่สูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสี่สิบสองบวกครับพ่อเลี้ยง
ร้อยสี่สิบสองบวก
แม่นครับ
แล้วเป็นควายสายไหนครับไอ้ต้น
แม่นี่นี่เป็นสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดร
แม่นครับ
บัดที่นี่ท้องมันคือใหญ่แห้งแท้ครับ
ใหญ่ครับพ่อเลี้ยงท้องได้สิบเดือนแล้วครับ
โอ้ยถึงว่าท้องได้สิบเดือนท้องกับผู้ใดครับ
ตัวนี้ท้องกับดาวซีพีครับพ่อเลี้ยง
ท้องกับดาวซี่พี่ปาตาคาทับกับสิบ่คักหรอติ
แม่นครับเอกสารครบใบหลอดครบ แม่นครับ
ท้องกับดาวซี่พี่ได้สิบเดือนว่าสั้นพี่น้อง ราคาเด้ครับบัดนี้
ราคานี่เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
โอ้ยบ่เลี้ยงหัวใจสิวาย <laughs> ราคาจังไหนคือมาถือคักถือแน่แท้พี่น้องครับผมตาทับดาวซี่พี่ก็ราคาสูงหน่อยได้ใบทับคาทับก็เลยเนาะ
แม่นครับพ่อเลี้ยง แม่นครับ
โอ้เราได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ได้ลูกมาตัวสามในท้องด้วยครับ
ตัวที่สามนี่ท้องโอ้ได้สดพร้อมเด้คือถือว่าใส่เข้ามาสดได้อยู่ในลูกตัวที่สามนี่บ่ทันได้แก่ได้ควายบ่ทันได้แก่ได้พี่น้องความสูงสูงร้อยสี่สิบสองท้องได้สิบเดือนแม่พี่น้องครับผมอ้างขนาดอันนี้แหละเขาเรียกว่าควายสายอึ่งเผาพี่น้องมันบ่มีหม่องฟิวเลย
แม่นครับ บ่ได้แก่ครับ แม่นครับอ่าง
หนาคักขนาดเลยป๊าดเบิ่งลำคิงเราครับผมเอาให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งด้านหน้าก่อนก็ได้เอาไปมาเบิ่งด้านหน้าเบิ่งกันนะควายแม่นี่พอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนมันใหญ่แห้ง
ใหญ่ครับ
นึกนึกว่าสายอุทัยแม่หอยต้นป๊าดตัวให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผมนึกว่าสายอุทัยความใหญ่นี่ใหญ่คักอีหลีพี่น้องครับผมฝากพี่น้องไว้เลยเอาเบิ่งหน้าเขาเบิ่งใบหูบัดที่นี่เบิ่งเอิกบักพร้าวเราด้วยบัดนี่ให้พี่น้องเขาพิจารณาเบิ่ง
เบิ่งครับ
ครับว่าความใหญ่เป็นจังไดอ่องพุ่นน่ะอ่องแตกอาญะอยู่พุ่นน่ะเล็บก็งาม
สุดยอดครับเล็บงาม
โอ้ยเล็บทุกโตถือว่าอีพี่นี่เล็บเก่งทุกโตไหม
แม่นครับ
เนาะเป็นเล็บกะลาแทบทุกโตเบิ่งท่ายืนท่านี่แล้วงามงามพี่น้องใหญ่คักอีหลีอุ้ยสะอ่อนอยากให้พี่น้องเข้ามาเห็นน้ำกันควายแม่นี่ครับผม
แล้วก็เป็นควายที่เชื่อง
ละ ครับ
นิสัยดีครับ
ราคาสมน้ำสมเนื้อพี่น้องนาซื้อนาขายเลย
ขันบ่ท้องบ่เอาเงินนะครับนี่ให้ควายไปเลี้ยงฟรีๆเลยครับ
ครับ โอ้ยมันบ่เหลือดอกพี่น้องมันสิออกแล้วล่ะพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งไห้เบิ่งหลายบ่ได้พี่น้องมันสิปิดคด YouTube <laughs> ครับเล่าเล่าลันหมดแล้วพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้รถควายตัวใหญ่ๆจังซี่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นพอเลี้ยงผู้เม่งปากเป็นดอกอยากให้มาเห็นน้ำกันนะครับเพราะว่าเงินค้ำของพี่น้องนั่นครับผมมันมีค่าทุกบาททุกสตางค์กันละครับเงินทองมันหายากพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องมาเอาของดีๆพอเลี้ยงผู้เม่งก็เลยตรวจเช็คให้ละเอียดเลยว่าแต่ละตัวของหอยต้นนี่เป็นจังไดเรียบงามแข้งขาหน้าเขาลำคิงขวัญมีตำหนิบ่มีตำหนิพอเลี้ยงผู้เม่งเบ้าให้เบิ่งให้หมดเลยพี่น้องครับผมสบายใจเลยเป็นจังไดพี่น้องครับผมราคาแม่พอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อน
แม่นครับ แม่นครับ
ยครับผมอยากให้พี่น้องเฮาผู้ใดมีเงินมีทองเด้อพี่น้องเด้อครับผมโดนๆจังมีเถื่อขาดสิได้บินมากขึ้นนกเจ้าขาดสิบ่ได้บินเจยจังยีกาให้เป็นจังหวาสีชมพูบ้านเพิ่มเป็นจังเบ้าผานกเข้าเคลื่อนน้ำพ่มเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอากับฝากพี่น้องไว้โลดผู้ใดสนใจตัวนี้พี่น้องครับผมให้โทรมาโทรก่อนให้ก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ให้รุ่นเลยว่าลูกดาวซีพี่อยู่ในท้องสิออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับผม
แต่ค่าทับก็คุ้มแล้วครับ
ครับผมตะขาทับกับคักเราจังวะเอากับฝากพี่น้องไว้ห้อยต้นไม่ยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ครับก็ฝากเพื่อนพี่น้องครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งไปเลยครับ
ครับ
ของดีๆงามๆครับ จากพ่อเลี้ยงภูเม็งครับผม
ครับ ครับผม
ครับก็อยู่กับฟาร์มฮอกาผู้ใดอยากมาเบื้องหน้าคอกก็มาเบื้องได้ครับผมอยู่ที่พีพีฟาร์มขอนแก่นครับจับ
ครับผม
จี พี เอส มาเลยครับพี่น้องครับ
ครับผม
ราคานี่ก็ต่อรองได้ครับมีงบเท่าใดคุยกันได้เลยครับ
ครับ
ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรครับ
ครับผม
เกินสองร้อยกิโลเมตรคันคุยกันก็ส่งได้เด้อครับผม
ครับผม
ครับ
ครับเอาครับผมวันนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณนายโต๊ดครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมกับฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับผมควายของหอยโต๊ดมื้อนี้ผู้ใดซื้อไปพ่อเลี้ยงภูเม็งรับประกันในพร้อมได้ทุกตัวพ่อเลี้ยงภูเม็งตรวจเช็คให้ละเอียดเลี้ยงแข้งขาหน้าเขาลำคิงนะครับผมเรื่องขวัญเรื่องหมังเรื่องตำหนิรับรองว่ารับประกันซอยกันเลยเพราะว่าเป็นจังหวะที่เพราะว่า อี พี นี่มันมีแต่ควายใหญ่ก็เลยก็เลยเน้นจากน้อยเน้นบักคาดขนาดเลยอยากให้พี่น้องเขาได้ควายใหญ่ๆไปเลี้ยงนะครับผมหลังจากที่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเล่าว่าเราขายถือใส่เกี่ยวเขาพ่อเลี้ยงภูเม็งก็เลยมาเบิ่งมาเช็คไป
แม่นครับ แม่น คันว่าอยากได้หลังเกี่ยวเขานี่จองไว้ก็ได้ครับเกี่ยวเขาแล้วจังมาเอา
ครับ ครับ ครับผมนั่นเห็นว่าพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้รถนะครับผมทุกตัวรับประกันตำหนิทุกอย่างได้พี่น้องเด้อเอาครับผมก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องต้องกดติดตามเด้อถ้าพี่น้องบ่กดติดตามไว้พี่น้องครับผมพี่น้องก็สิบ่ฮู้จักว่าคลิปลงไปเมื่อใดเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งอยากให้พี่น้องเฮาได้ของดีราคาถูกกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม